ไหม้อยู่เตียงเดียวครับไหม้เตียงนั้นไหม้หมดเลยมันสินมาท่านเอาขึ้นไปย้ายห้องละ
ว้าว
ก็ สินค้า คนนอน <laughs> อันนี้คนนอนคนเลย เป็นห้องเป็นห้องแบบนี้ครับโอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ใต้หวันนะ นี่พาเบิ่งว่าไฟไหม้ตึกครับไฟไหม้หอว่ามันเป็นจังได ว่าความเสียหายเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งครับเนี่ย ห้องนี้ครับห้องเนี่ยไฟไหม้อ่ะ เบิ่งนะมันพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งว่า มันชั้นสองเขาปิดไว้จังได แต่ว่ามันสิมืดหน่อยนึงครับยังมืดเลยเพราะว่าเขาปิด ปิดไฟครับตัดน้ำตัดไฟเบิดละเดี๋ยวนี้พาขึ้นไปเบิ่งว่า ความเสียหาย มันไหม้ยังไงเนาะ ชมกันเลยครับ ครับห้องไฟไหม้ เดี๋ยวพายางขึ้นตึ้งตึ้งตึ้งไปเลย พากันอพยพขึ้นไปหอดชั้นหกลังคนก็ย้ายออกไป ลังคนก็ย้ายออกไปข้างนอกครับย้ายไปตึกนอกโรงงานซอเห็นไหม ปิดไฟไปเลยครับชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งกับมาอยู่ครับ แต่ว่ากินใหม่ยังเต็มอยู่เลยครับเนี่ยกินใหม่ ยังมืดอ่ะ มันสิมืดมืดหน่อยหนึ่งนะครับ เฮ้ย ตกใจเบิดหมาครับ พื้นดำเบิดเลย ดับเพลิงเขามาฉีด นี่ครับ ความเสียหาย ความเสียหายของ โรงงานฮันสตาร์ หอพักฮันสตาร์ มืดเบิดเลยครับ ลิฟต์ก็ไม่ได้ใช้งานครับ มีบอลครับ เดี๋ยวพาของมาเบิ่งของไฟไหม้แล้ว ข้างล่าง แต่เข้าไปไม่ได้ครับเบิ่ง ไหม้อยู่เตียงเดียวครับไหม้เตียงนั้นไหม้หมดเลย เขาดับไฟทันครับ เจ้ามาดับไฟทันมันเลย ไหม้เตียงเดียวครับ นี่ตู้เสียผ้า ไฟแตกเบิด นี่แหละครับห้องไฟไหม้ครับผม บันไดก็เหลือแต่ แต่ไม้ ดำเบิด เบิ่ง ของครับเบิ่งของ โรงงานฮันสตาร์ครับหอพักฮันสตาร์ใต้หวันครับ อยู่ได้แล้วครับผม สร้างกับท่านได้มาเฮ็ดให้อยู่ ทำให้เบิ่งของนี่ ของเขาเจ้า เขาเจ้าใหญ่ออกไปด้วย สองหนึ่งหนึ่งครับ ตรงนี้บ่ใหม่แล้วตรงนี้ปิดไฟทัน มีคนอยู่ครับ ห้องใดบ่ได้ปิดประตูนี่ เต็มแล้ว นี่ห้องหา ห้องนี้ ปิดประตูไว้ครับบ่เป็นหยัง เบิ่งบ่ได้เลยครับพื้นตรงนี้ เพราะว่าเขาถูออกแล้วเขาขึ้นมาถูแล้ว ลงมา นี่ครับ เจ้าใหญ่ออกหมดแล้ว <laughs> เตียงดำเบิดเลยครับพี่น้องครับ ควันควันเข้ามานะ อันนี้ห้องครับ อันนี้ห้องผม ห้องผมอ่ะ มีหยังก็มีแต่กีตาร์ ครับนี่ครับห้อง เตียงก็มีแต่นี่ครับ ออมสิน <laughs> ออมสินมาท่านเอาขึ้นไปย้ายห้องนะ ออมสิน แบบออมสินครับ ออมสินไม่ได้เอาขึ้นไปหรอก มาเนี่ย นี่เอ็นเอาครับ อย่านอนหลับ ห้องนี้ แลนหนีบ่ทัน สองหกแปด เต็มเบิด ห้องรุ่นแปดมันพาใหญ่ออกหมดแล้วครับ เขาพาไปเบิด <laughs> พากันหนีไปเบิดแล้วครับ นี่ครับ ของนี้ท่านนี้มีคนมาอยู่เลย ไม่เบิด ท่านนี้มีคนมาอยู่ครับ ผมจะทาสีแล้วครับตรงนี้ผมจะทาสีแล้ว อ๋อ อันนี้ครับแต่ว่าดำเบิดเลยของน้ำมัน ตามผสมอ่ะชั้นสามบ่บ่บ่เป็นอย่างไรครับชั้นสาม ชั้นสามบ่เป็นอย่าง ผมพาไป ชั้นสามบ่เป็นอย่างครับ ถือกินซื่อชั้นสาม ถือกินซื่อ ชั้นหกครับ ให้ไปอยู่ชั้นหกเดี๋ยวพาไปเบิ่งห้อง ห้องที่ย้ายไปนะ ขึ้นมาชั้นหกแล้วนะ จากชั้นสองมาชั้นหก เนี่ย อากาศชั้นหก ย้ายขึ้นมาที่แล้วครับมาอยู่ทั้งที่แล้ว เป็นพาเข้าห้องนะเข้าห้องว่า ห้องอยู่ห้องไหน เป็นเป็นห้องเป็นห้องห้องครับมันนะ ปิดไว้นอนอยู่หอกักคนกักตัวครับ นี่ ครับ นี่ ตู้เย็นครับ ตู้เย็น ว้าว ไอ้เดาไอ้เดา นี่ครับย้ายมาอยู่ไหม สินค้า สินค้าควบคุมตัว นี่ครับ คนนอน <laughs> อันนี้คนนอนครับคนเลย คนคน โอเคครับพี่น้องครับประมาณนี้ครับ อ่ามาถึงห้องละ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับเบิ่งรับชมครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ โอ้จุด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  ครับชั้นหก มาชั้นหกละ